ไหลต่อครับ โรบินสันเปิดนะครับมาเสาสองตวัดยิงแล้วโอ้โหหนึ่งศูนย์ครับโอ้
Switch of play here towards Wilson.
แต่ดูวิลสันปะทะกับทางโรเบอร์สันหยอดลูกนี้ฟานไดเคลียร์ทิ้งโอ้โห
Away by Justin.
โอ้โห แดงเลยครับ โอ้ ตามมาหาโมซาร่านะครับ ซาร่าปั่นมาเสาสองมาโค้งแล้วครับตีเสมอได้หนึ่งหนึ่งโอ้โหโดยโคดี้กักโป โยบี้ไหลเข้าในแล้วครับโรบินสันเปิดตวัดมาชาร์จครับโอ้โหฟูลแลมแซงเลยครับนำอีกครั้งหนึ่งสาคืนฟานไดค์
Well, they're now in stoppage time at the
โกเมสแทงมาดาวิดนูเนส
nil-nil.
ไหลมาให้โชต้าล็อกโชต้าโอกาสโอกาสจริงโอ้โหได้ครับสองสองครับโดยก็โชต้าเอาครับโชต้าล็อกแล้วคืนคืนลูกนี้แล้วยิงติดบล็อกครับฟานไดแล้วจังหวะสองโชต้าคืนคืนดิอาร์ดิอาร์ล็อกดิอาร์ล็อกล็อกล็อกแล้วยิงก็ติดบล็อกอีกครั้งหนึ่งโชต้าล็อกแล้วยิงอีกทีหนึ่งมันข้ามคานโอ้โหบอลฉลับ